สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม36ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงปูวันนี้ ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ จะ <laughs> รีเสือนะครับพอดี ซื้อมานะครับ 120M นะครับจากน้องมอสนะครับก็ออฟกายเรียบร้อยละนะครับได้กายบวก8นะครับแต่ต้องการที่จะลองวัดดวงรีสักครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 51 นะครับอยากจะลองดูนะครับ ปกติก็ใช้หงอยู่นะครับเพื่อความถึกแล้วก็อัปเกรดขึ้นนะครับเพราะว่าเสือนั้นเขาจะมีพลังป้องกันในบวก10นะครับ กายนี่700นะครับหงนี่ก็700นะครับกายก็ พอๆกันนะครับแต่ปัญญา42หงนี่39ต่างกันไม่เยอะนะครับข้อดีของหงก็จะมีค่าคุมบวก20นะครับแต่เสือไม่มีนะครับก็ต้อง แลกกันนะครับแต่ผมจะมองค่าสถานะปกป้องมึนงงนะครับแล้วก็ปกป้องอ่อนแออย่างละ50นะครับอยากได้ค่า2อย่างนี้นะครับเพราะว่า 50% นะถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะมากมายเลยนะครับแต่หงนะครับเขาจะมีแค่อ่อนแอ 90% นะครับก็คือกันติดแดงนะครับก็ดีคนละอย่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือนะครับพลังป้องกันบวก10เนาะมารีกันดูนะครับตอนนี้หินกำเนิดก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนตลาดนะครับราคาพุ่งนะครับจากราคาไม่กี่ตังค์ นะครับตอนนี้พุ่งไปเป็น 20M นะครับไม่เป็นไรครับเศษตังหลังตู้เย็น <laughs> ทั้งตัวเหลืออยู่36นะครับมานะครับลองดูนะครับจะหมูหรือจ่านะครับมานะครับลองเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รอก่อนรอก่อน ครับ1 2 3 2 แหก2แหก1ติด1 1 2 1 2 1 2 2ละ เอา กำงานงอกละทีนี้ <laughs> เอ้ย นะครับ เมื่อกี้อะไรมั่ง นะครับเมื่อกี้ล้มเหลวใช่ไหมล้มเหลว1มานะครับมากับดวง นะครับโอ้ยลืมกำเนิดไว้สวยละ นะครับ จังหวะผิดหมดเลยนะครับจังหวะผิดหมดเลย นะครับกำเนิด กำเนิดปุ๊บ เราก็จะมารีนะครับเราก็จะมารี พาหนะชั้นยอด นะครับ ถ้าเรียติดตัวนี้มานี่เสือผมงานงอกเลยนะเนี่ย เอาไงดีว่า ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ดวงไม่ค่อยมีมา เอ้ารอดว่ะโอเคนะครับมาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับได้เท่าไหร่นะครับ เอาสักหน่อยไหมเอาแถมตัวหนึ่งนะครับเผื่อดวงมา เห็นไหมโอ้โหนะครับไม่เป็นไรนะครับ มันก็ได้เสือมาตัวหนึ่งนะครับดูกันนะครับว่า เกรด14อ่ะก็โอเคนะครับก็โอเคอยู่นะครับได้เกรด14นะครับ ก็ ตอนนี้ผมใช้หงอยู่นะครับมาดูความแตกต่างนะครับถ้าหงนี้เลือดอยู่ประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 กันล่างอยู่495นะครับ495มาดูเสือนะครับ ปั๊บ นะครับกันล่างขึ้นมานะครับ507นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับทะลุมา500นะครับเลือดมา 15,118 ก็โอเคนะครับก็วิ่ง70กว่าก็ พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะครับปัญหาต่อไปก็คือ ต้องหาเงินมาซื้อหินกำเนิดเพื่อจะมานะครับกำเนิดหงตัวนี้ไปให้ ชุดในตี้ใช้นะครับโอเคนะครับ ก็มีโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวิธีกำเนิดก็กำเนิดง่ายๆขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ